สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับท่านครับรองคุณนายนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วครับ ท่านมีแนวความคิดยังไงกับเรื่องสังคมนี่ครับ
คือ หลังจากที่ผมเกษียณราชการแล้ว เกี่ยวกับสังคม ผมก็ยังมองว่าสังคมยังมีปัญหาอีกมากซึ่งเรายังต้องได้รับการแก้ไข นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหายาเสพติดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันหรือปัญหาปากท้องของประชาชนรวมทั้งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนก็ยังมีมากซึ่งเราจำเป็นต้องเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับผม
ครับ ครับครับ เอ่อท่านมีแนวความคิดในการที่จะเข้ามาเล่นการเมืองบ้างไหมครับ
ถามว่ามีแนวความคิดไหมการเมืองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ต้องอาศัยการเมือง นะครับซึ่งการเมืองเนี่ยเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องดูว่าวัตถุประสงค์จะเป็นนักการเมืองอย่างไร ต้องเป็นนักการเมืองที่ดีและสามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้เป็นที่พึ่งของประชาชนได้นี่คือนักการเมืองที่ดีนะครับส่วนตัวผมเองนะครับเป็นนายอำเภอท่าพนมมา ซึ่งในในชีวิตรับราชการส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคกลาง ครั้งนี้มารับราชการเป็นนายอำเภอท่าพนมแล้วมาเกษียณที่นี่วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะต้องการมาพัฒนาบ้านของตัวเองคืออำเภอท่าพนม
ครับ
ให้มีความเจริญขึ้น
ครับ
ให้มีความมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการจัดทำถนนวัฒนธรรมชีวิตปากท้องวัดพระธาตุพนมก็ต้องสวยสง่างามนะครับทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ต้องมาดำเนินการแก้ไขแต่ด้วยความที่ผมรับราชการได้ปีเดียวก็ทำได้แต่ทำได้ไม่มาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยด้วยอายุอายุด้วยระยะเวลาเนี่ยคิดว่าจะสามารถทำงานรับใช้พี่น้องชาวท่าพนมเรณูนครนครพนมได้มากขึ้นกว่านี้ครับ
ครับผมครับ แล้วมีพรรคอยู่ในดวงใจบ้างไหมครับช่วงนี้พรรคการเมืองเกิดเยอะมากเลยครับพรรคในดวงใจมีบ้างไหมครับ
พรรค พรรคในดวงใจนี่ก็มีนะครับอันนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงแต่พรรคการเมืองที่ผมมองว่าที่จะเป็นดวงใจหรือนั่นต้องเป็นพรรคต้องสามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง ต้องเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ขายฝัน ต้องเป็นพรรคการเมืองที่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาประชาชนพึ่งได้ นะครับนักการเมืองในลักษณะนี้นะครับมันต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจน จากภาวะเศรษฐกิจสังคมทุกวันนี้ถ้าเราทำงานการเมืองโดยเล่นการเมืองมากเกินไปโดยไม่สนถึงความเดือดร้อนของประชาชนไม่แก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างแท้จริงเนี่ยผมว่าการเมืองอย่างนี้มันก็มันจะเป็นเหมือนเดิมคือการเมืองน้ำเน่าแต่ถ้าเราพลิกผันมันขึ้นมาว่าการเมืองเนี่ยต้องเป็นการเมืองจริงๆนักการเมืองที่ดีต้องแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้นักการเมืองมองปัญหาออกบอกปัญหาได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังนี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นแบบนั้น
ครับผม ครับ บอกได้เลยไหมฮะว่าพรรคที่เราจะสังกัดเนี่ย พอแย้มๆได้ไหมครับท่าน
คือพรรคที่จะสังกัดเนี่ยมันก็ตอนนี้เราก็
ที่ชอบอะครับที่ชอบว่านโยบายเขาอะ
ที่ชอบก็มี มีครับแต่ด้วยความที่ตอนนี้ผมก็เป็นสมาชิกพรรคอยู่แต่เราก็รักษามารยาทโดยการให้ทางพรรคเขาเคาะเราซะก่อน
ครับ
ถ้าเรามาพูดก่อนเนี่ยมันก็เหมือนกับมันจะไม่ดี
ครับ
ต้องให้พรรคเขาเคาะเราหลังจากที่พรรคเขาเคาะเราแล้วเราถึงจะเปิดอ่าเปิดตัวได้อย่างเต็มที่แล้วทำงานในนามของพรรคได้อย่างสุดกำลังความสามารถ
ครับ
แต่ถ้าณขณะนี้เวลานี้เราก็มันพูดได้ในระดับหนึ่งแต่พูดได้ไม่ทั้งหมดอันนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อผมเป็นคนท่าพนมมาเกษตรที่ท่าพนมผมก็คาดหวังว่า อยากเห็นบ้านผมเนี่ยท่าพนมเรนูนครพนมอีกห้าหกตำบลเนี่ยมีการพัฒนาในลักษณะที่เป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดด
ครับ
ปัญหาขั้นพื้นฐานจริงๆของประชาชนคือปัญหายาเสพติดต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับอันนี้ผมเน้นมากถ้าลูกหลานเรายังติดยาเต็มบ้านเต็มเมืองกันอยู่อย่างนี้แล้วเราจะไปพัฒนาทรัพยากรบุคคลได้อย่างไร
ครับ
อันนี้คือหัวใจที่ผมอยากเห็นการแก้ไขปัญหานี้ต้องเป็นการแก้ไขปัญหาอันดับหนึ่งคือยาเสพติด
ครับ
อันดับสองก็คือปากท้องของประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมาเที่ยวเยอะๆมานมัสการพระธาตุพนมมากๆมีแหล่งท่องเที่ยว
ทางสัมภาษณ์พิเศษของท่านนายอำเภอ
ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจให้ประชาชนมีที่ค้าขาย
จักรพงศ์ปฐมอริยะนะครับอดีตท่านนายอำเภอท่าพนมครับ
เหมือนถนนวัฒนธรรม
กำลัง
ครับ
ซึ่งผมได้เป็นคนฟื้นฟูมาตลอดระยะเวลาสองปี
สัมภาษณ์ เพื่อจะรักษา ท่านเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ดีใจก็ยังเหนียวแน่นอยู่
พรรคการเมืองที่ มีสังกัดเพื่อ
นะครับอยากเห็นแบบนี้ อยากเห็นความมั่นคงอยากเห็นเศรษฐกิจอยากเห็นการพัฒนาพื้นที่เป็นไปในลักษณะก้าวกระโดด
ช่วยเหลือพี่น้องชาว นครพนมเขตสาม
ครับ
ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับที่แล้วพูดจาปัญหาเหมือนพายเรือในอ่างนะครับนิสัยผมถ้าย้อนกลับไปดูผมจะเป็นคนชัดเจนในเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับผม
ครับผมครับก็อย่างนี้ก็แสดงว่าท่านเนี่ยถ้าลงสสเนี่ยท่านจะต้องลงเขตสามนครพนมแน่นอนใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับเพราะว่าเขตสามนครพนมเป็นบ้านของผม
ครับ
คือเขตธาตุพนมเรนูแล้วก็อำเภอเมืองอีกหกตำบล ไปเขตไหนก็คงไม่ได้นะครับก็ต้องอยู่เขตสามเพราะว่าบ้านเราอยู่ที่นี่เราเป็นคนที่นี่เราต้องการพัฒนาบ้านของเรา
ครับ
ฝากพี่น้องชาวเขตสาม
สุดท้าย ครับสุดท้ายให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวเขตสามนะครับโดยเฉพาะชาวอำเภอธาตุพนมเรณูนครและอำเภอเมืองบางเขตครับบางส่วนครับ
ครับ ก็อยากกราบพี่น้องชาวท่าพนมที่เคารพรักทุกท่านนะครับว่าผมมาอยู่นี้มารับใช้พี่น้องแล้วในนามของนายอำเภอหนึ่งปีผลงานเป็นอย่างไรชาวอำเภอท่าพนมคงทราบดีนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไรมีความจริงจังมุ่งมั่นในการทำงานแค่ไหนเพียงไรนะครับตอนนี้มาก็อยากจะอาสาตัวมารับใช้พี่น้องชาวเขตสามคืออำเภอท่าพนมแล้วก็อำเภอเรณูนครแล้วก็อำเภอเมืองอีกหกตำบลนะครับซึ่งอำเภอเมืองเนี่ยผมก็เคยเป็นปลัดอาวุโสอยู่ที่นั่น นะครับก็เข้าใจปัญหาอยู่พอสมควร ก็อยากจะฝากพี่น้องว่าถ้าอยากให้ผมทำงานให้ ถ้าอยากเห็นการเมืองที่เปลี่ยนแปลง อยากเห็นการพัฒนาในลักษณะก้าวกระโดด และการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง พิจารณาเลือกผมเป็นตัวแทนของท่าน ให้ผมได้ทำงาน นะครับ ทั้งในพื้นที่และในสภา รับรองผมไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ครับขอบพระคุณครับ
อยู่วิทยาศาสตร์เราสอนหนังสืออยู่หมดเลย
โอ้เจ้านาย
ครับสาธุอาจารย์สุขภาพแข็งแรงเด้อเป็นบุญเป็นคุณเด้อสาธุสาธุ
เจ้านายเลย นั่น สอนสอนสอนกับท่านใน
เออ
ถึงเพีย
บ่เคยเข้ามาจ้า